สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องเด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปปิกนิกกันนะคะ เราจะไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปปิกนิกด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Coe State Park นะคะ โรดไอแลนด์นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตรง park ตรงนี้นะคะ เราจะมาปิกนิกกันนะคะ มีเพื่อนเข้ามาจากต่างรัฐนะคะ มาจากวอชิงตันดีซีนะคะ เขาเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็มาเยี่ยมหานะคะ ก็เลยพาเขาไปปิกนิกกันนะคะ วันนี้ ก็ตามเด็กน้อยกับครอบครัวมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกกันว่าเราจะทำอาหารอะไรกินกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
Mom, mom, yes, very nice, right?
ตอนนี้นะคะจุดไฟได้แล้วนะคะกำลังปิ้งเลยนะคะ วันนี้นะคะมีอ่ามี pork นะมีมี rib แล้วก็มี belly นะคะเพิ่มความอ้วนนะคะแล้วก็มี
What?
chicken wing ด้วย นะคะ
No, it's flat.
คนเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะฝั่งนู้นก็เยอะนะคะ เรามาสายแล้วนะ ตอนนี้เกือบมันเกือบเที่ยงแล้วนะคะ คนก็เยอะมากแล้วนะคะ แต่ว่าลมแรงมากเลยนะคะ วันนี้ลมแรงมากๆ ตอนแรกกะว่าจะเล่นอ่าเล่นแบดด้วยนะคะ แต่ว่าเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่าลมแรงเกินไปนะคะ ก็เลยนั่งเฉยๆเลยนะคะ นั่งเฉยๆ แล้วก็บาร์บีคิวไปด้วยนะคะ ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ลมแรงแล้วก็ทำให้ไม่มียุงนะคะ เป็นความโชคดีของเราเนาะ ดูวันนี้นะคะ เขาก็เอาเอาเน็ตมาเล่นนะ มีคนเยอะมากจริงๆเลยนะคะ ภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็แบบตอนมาเช่ามามาเช่านี่คือแบบไม่มีเลยนะ เหลือแค่สองที่เองมั้ง เราอยู่ที่อ่าล็อกของอ่าโต๊ะที่เก้านะคะ โต๊ะที่เก้านะคะ ก็อยู่ใต้ต้นไม้นะ ร่มรื่นดีนะคะ วันนี้กินข้าวโพดด้วยนะ ปิ้งข้าวโพดนะ เรามีแต่อาหารอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวยงามมาก คนก็เยอะ แต่ว่าสวยงามมากเลยนะคะ ร่มแบบบรรยากาศนี่แบบเราอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ
It started.
น่าอยู่มากนะคะ มากินกับเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยทำอาหารหลายอย่างเลยนะคะ เราทำอาหารเยอะๆนะ
It's so much better in the low position I was in before. You can actually see it.
Is the chicken done yet? Done now?
Are you done?
Oh, one more here.
You done yet?
No, it's all huh?
You want me to pause it?
Yeah.
Stop.
It's a key.
Listening.
Sort of. I'm done. Oh, get the chips.
Here. There's the plate.
I don't know, they disappeared. Are you done?
Wait.
You done? No, that's mine first. Me first.
Give me, give me, give me, give me.
See? Now, who shall I get liver?
Ooh, nice one.
Hmm. I. Okay.
Don't touch, don't touch.
Okay.
Hand off! You will get hurt.
Those pink chocolate. They said that those are big pieces.
Too big?
They said it's big.
So you
Look inside.
Ah!
I guess that could be for the girl.
Huh?
Okay, so the, the adults are sharing it.
Okay, smaller.
And that will be for the, the girl. You see this? It's,
Okay.
it's called chocolate cake.
I'm on my tippy toe.
Mommy, are you done yet? Mommy, are you done?
Okay, Storm.
Stay with baby. Stay.
Bye bye.
Bye.
See you.
See you.
Bye bye.
Bye. No.
Let's go. Bye bye. Bye bye. You have no shoes. Come on, let's go. Let's go.
Come on. We already, we already, we already, we already went down.
You already went down? เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูวิวสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ วิวสวยงามมากเลยนะคะ นานนานนานทีพีหนนะคะ ถึงจะเห็นภาพสวยๆงามแบบนี้นะคะ บรรยากาศนี่แบบสวยงามมาก เหมือนกับอยู่ในรูปถ่ายเลยนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ ก็เลยส่องมาให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะ ร่วมไปกับเราด้วยนะคะ แล้วก็นี่ แล้วก็เก็บภาพสวยๆ ภาพครอบครัวเอาไว้ดูต่างหน้าด้วยนะคะ เผื่อๆตอนเราแก่แล้วเราจะได้ดูนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะช่วงนี้อะ น้ำก็แรงแรงขึ้นสูงแล้วนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ช่องของเราเด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครที่เพิ่งมาเจอกันเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืม subscribe ให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเราจะมาเก็บปูกันนะคะ